อีกหนึ่งประเทศที่ช่วงเวลานี้ต้องจับตามองถึงความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างมากนะคะ ก็คือประเทศอังกฤษ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนายกรัฐมนตรีลิสทรัสได้ลาออกไปหลังจากทำงานเพียงแค่ สี่สิบห้า วัน ช่วงนี้การสรรหาหัวหน้าพรรคคนใหม่ของพรรคอนุรักษ์นิยม ก็ค่อนข้างจะแน่นอนแล้วนะคะว่าอดีตคู่ปรับเก่าของลิสทรัสก็คือรีชี ซูนัคน่าจะได้เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ค่ะติดตามรายงานจากคุณชลัญธรโยธาสมุทรค่ะ
แลรี่ หัวหน้านักจับหนูแห่งบ้านเลขที่ สิบ ถนนดาวนิ่งอยู่ยง แม้เปลี่ยนนายกมาแล้ว สี่ คน ตั้งแต่ถูกรับมาอยู่ทำเนียบนายกอังกฤษเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว แมวแลรี่กำลังจะได้พบนายกรัฐมนตรีคนที่ ห้า เร็วๆนี้ ขณะที่สื่อหลายสำนักพาดหัวหยิกแกมหยอก ที่ภายใน สอง เดือน อังกฤษจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีถึง สาม คน
An increasingly
หลังบอริส จอนสันประกาศลาออกเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม
arid argument. I urge everyone to find
จากกระแสกดดันกรณีจัด
for us
งานสังสรรค์ช่วงโควิด
for the first time,
สิบเก้า
and those whose pen...
ทำให้ลิสทรัส
Fantastic.
ก้าวขึ้น ดำรงตำแหน่งแทน
Your own opinion.
แต่เธออยู่ในตำแหน่งเพียงเดือนกว่าๆ ซึ่งเป็นระยะเวลาการดำรงตำแหน่งที่สั้นที่สุด ก็ ต้องประกาศลาออก
I have a plan to make Britain a high-growth economy over the next ten years
หลังความผิดพลาดในการประกาศนโยบายลด ภาษี
through bold supply.
การประกาศลาออกของลิสทรัสนำมาซึ่งการจัดเลือกตั้งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมครั้งล่าสุด
I came into
Have been the greatest privilege of, of my life.
แต่การเลือก ตั้งครั้งนี้
And it's true that I, Speaker, uh, I want to thank everybody here
ซึ่ง จะได้ชื่อของ นายกอังกฤษ คนใหม่โดยปริยายไม่ต้องคาดเดามากนัก
and hasta la vista,
เมื่อบอริส จอนสัน
baby. Thank you.
อดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษประกาศถอนตัว แม้เขาจะอ้างว่าได้เสียงสนับสนุนถึง หนึ่งร้อยสอง เสียง ซึ่งเพียงพอต่อการลงชิงตำแหน่ง ระบุเพียงว่ายังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม เปิดทางให้รีชี ซูนัค อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในสมัยของจอห์นสัน และคู่แข่งคนสำคัญของลิสทรัส ในการชิงเก้าอี้หัวหน้าพรรคเมื่อครั้งที่แล้ว ซูนัคแพ้ทรัสด้วยคะแนนเฉียดฉิวในครั้งที่แล้ว ทำให้เขากลายมาเป็นตัวเต็งนั่งเก้าอี้นายกครั้งนี้ ประกาศเข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังบอบช้ำของอังกฤษ รีชี ซูนัคในวัย สี่สิบสอง เกิดและเติบโตที่อังกฤษ พ่อแม่ของเขามีเชื้อสายอินเดีย อพยพมาจากแอฟริกาตะวันออก มาตั้งรกรากที่อังกฤษ พ่อเป็นหมอและแม่เป็นเภสัชกรเปิดร้านขายยา เส้นทางชีวิตของซูนัคถูกเปรียบเทียบว่าเป็นชนชั้นกลางอังกฤษแท้ๆ ที่พ่อแม่ทำงานหนัก เพื่อปูทางให้ลูกใช้การศึกษาไต่เต้าสู่ความสำเร็จ ซูนัคเข้าเรียนที่วิทยาลัยวินเชสเตอร์ โรงเรียนเอก ชนระดับท็อปของอังกฤษ
Much has changed, but one thing
และเข้าศึกษาต่อ สาขาปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด
said I would do whatever it takes. I have done.
ตามเส้นทางของนักการเมืองชั้นนำ ซูนัคเริ่มเส้นทางอาชีพในฐานะนักธุรกิจ เขาได้พบกับอักชาตามูรตีภรรยา ระหว่างที่ศึกษา เอ็ม บี เอ มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ที่สหรัฐอเมริกา มูรตีเป็นลูกสาวของนารายณะมูรตี หนึ่งในมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของอินเดีย ผู้ก่อตั้ง Infosys บริษัทซอฟต์แวร์ที่ใหญ่ที่สุดของอินเดีย ปี สองพันสิบห้า ซูนัคเริ่มเส้นทางการเมือง เขาได้รับเลือกเป็นสสเขตเลือกตั้งริชมอนด์ในนอร์ทยอร์กเชียร์ จากนั้นเติบโตอย่างก้าวกระโดด ในฐานะผู้สนับสนุนบอริส จอห์นสัน เขาขึ้นเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก่อนจะได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เขาได้รับคะแนนนิยมอย่างมาก ขณะเดียวกันก็เผชิญกับคำวิจารณ์ กรณีแจ้งสถานะภาษีของภรรยา ซึ่ง ซูนัคออกมาชี้แจง
Cent support Putin and his regime.
ว่าเป็นเพียงความ พยายามป้ายสีเท่านั้น
As the Prime Minister has said,
หลายคนบรรยายซูนัคว่าเป็นผู้ที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมมาตั้งแต่เด็ก
And the country is simple.
เขาเป็นชาวฮินดูที่เคร่งครัด ไม่ ดื่มเหล้าไม่กิน
I have a plan to steer our economy
เนื้อ และไปวัด ทุกสัปดาห์ มีจุดยืนทางการเมืองที่สนับสนุนให้อังกฤษถอนตัวจากการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ เบร็กซิต ขณะนี้ค่อนข้างแน่นอนแล้วว่ารีชี ซูนัคจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีผิวสี เชื้อสายอินเดีย นับถือศาสนาฮินดูคนแรกของอังกฤษ ชลัญธร โยธาสมุทร Thai PBS รายงาน